หายคิดถึงแล้ว ลิซ่า ลลิษาฟาดรูปลงไอจีรัวๆ ดราม่าก็ต้านไม่อยู่ เรียกว่าหลังจากเกิดกระแสดราม่าต่างๆ นานาเข้ามามากมาย ก็ทำให้นักร้องเกาหลีสายเลือดไทยลิซ่า ลลิษา หรือลิซ่าแบล็คพิงค์ก็ยังไม่ออกมาเคลื่อนไหวอะไรเลยในโลกโซเชียล จนกระทั่งกระแสดราม่าเริ่มเบาลง จึงทำให้เจ้าตัวออกมาปล่อยภาพรัวๆ ให้แฟนคลับหายคิดถึงกันเป็นแถวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นชุดที่รับลมชมบรรยากาศที่สดชื่นในยามเช้า เห็นแสงพระอาทิตย์ส่องลงมา พร้อมโพสท่าชิคๆเท่ๆสบายๆ หรือจะเป็นชุดเต้นใส่หมวกสีชมพูหวานแหววทำหน้าทะเล้น บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่า น่ารักมากมากๆซึ่งงานนี้ก็ถูกอกถูกใจแฟนคลับหนักมาก เข้ามากดไลค์รัวๆ พร้อมแซวว่าหายคิดถึงแล้วจ้า